ที่ เดี๋ยวเราจะมีการปรับเปลี่ยน interface บนมูมอนะครับ ให้เป็นกลุ่มก้อนมากขึ้นนะครับ ผมมีไอเดียว่าอยากจะ ทำเป็นสินค้าประจำจังหวัดด้วยนะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเรามีสินค้าของสินค้าดีของเมืองขอนแก่นนะครับ อยู่ในมูมอเนี่ยนะครับ พี่น้องชาวขอนแก่นทุกคน สามารถช่วยกันโปรโมทได้ ใช่ไหมและการโปรโมทตรงนี้เนี่ยการแชร์หรือการซื้อมาใช้เองแล้วรีวิวสินค้าเนี่ย ทำให้เราได้รายได้ด้วย นะครับนี่คือข้อแตกต่าง เรามองอย่างนี้นะครับมูมอเนี่ย เรามองตัวเองว่าเราเป็นเหมือนผืนนาผืนนานะครับ ที่เราจะพยายามทำผืนนาเนี้ยให้ดินมันดีที่สุด นะครับ เจ้าของสินค้า หรือว่าผู้ประกอบการแต่ละท่านเนี่ยนะครับ ก็คือคนที่มา เอาเมล็ดนะครับ เอาเมล็ดของตัวเองเนี่ยมาวาง อยู่ที่ผืนนานะครับ แต่ว่าผู้บริโภคทุกคนนี่แหละ ก็คือ ชาวนาหรือว่าเกษตรกรที่จะเอาเมล็ดพันธุ์พืชเนี่ยลงไปปลูกในผืนนาผืนนี้ นะครับ ใครขยัน ก็จะแตกกิ่งก้านสาขาออกไปเยอะๆนะครับ เป็นต้นไม้หรือว่าเป็นพืชพันธุ์ที่อุดมสมบูรณ์ที่ใหญ่ นั่นก็คือเปรียบกับรายได้ของ ผู้บริโภคท่านนั้น